เอาไปกูว่ากูแพ้ง่ายเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เอา
เรียบร้อย
เล่นใหม่
เล่นใหม่
โอ้ย เล่นอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
แฟม
ปั๊มปั๊มออกแกนออกแล้วแกนออกแล้ว
ยกให้ถึงแฟมปักโอ้โห
เอา
เอาโอ้ยหนึ่งแต้ม
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้ว อมตีได้ไหม
ลง
เออเขาหมดมาแล้ว ตีเลยเราซ้อมมาแล้ว ครูอุ้มเข้าวงมาลูกนี้ ยกมาหุยนิดเดียว
หมดหมดหมด
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้ทีมครูกับทีมนักเรียนนะครับ อุ้มยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนครับ เบียดข้างมา
ทีมใครได้ทีมกูได้ป่ะ
เกมยกมาลูกนี้ แปมมือ มือระนาดเอกของเราครับ ลูกนี้จะเข้าได้หรือเปล่า ยกมาโอ้ยเปลี่ยน สวยเลย อุ้มมา อุ้มนะครับ จะเปิดลูกนี้ ยกขึ้นมา สวย ใช้ได้ ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับ ฝนตก ตั้งแต่เช้าแล้ว แปมยกขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห เปลี่ยน อุ้มมายังเข้าได้ มันยังอยู่หน้า ครูอุ้มยกขึ้นมาลูกนี้เป๋ไปไหนก็ไม่รู้ ครูอุ้มหมดแรงนะครับซ้อมกับมาซ้อมก่อนหวังจะเอาชนะเด็ก แต่หมดแรงแต่ครูหมดแรงเอง ลูกนี้ลากแกนหรือเปล่าโอ้โห
ลูกสุดท้ายถ้าเข้าได้ เกมครับ โอมยกขึ้นมาลูกนี้ ว่าไงครับ เรียบร้อยเกม